สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP พิเศษนะครับผมก่อนนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับก็มาอยู่กันในเกม Free Fire เช่นเคยก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษอีกแล้วนะครับทุกคนซึ่งนะครับของใหม่เนี่ยขยันเข้ามากเลยนะครับทุกคนผมเติมเพชรไม่ทันแล้วนะครับผมโอ้โหของใหม่เข้าได้ทุกวันนะครับสำหรับเกม Free Fire ของเราช่วงนี้น่าจะแบบว่าเข้าสู่ช่วงสูบตังอะไรงี้หรือเปล่านะครับผมแหมเข้ารัวๆเข้ารัวๆซึ่งผมเนี่ยเติมเพชรไม่ทันแล้วนะครับบอกเลยว่าโอ้โหหมดแบบหมดแม็กการเติม Free Fire แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเพชรอยู่ 28,000 นะครับทุกคนก็ EP นี้มีตู้สุ่ม8ทีมาอีกแล้วนะครับผมบรรลัยจริงๆเลยโอ้โห EP พิเศษทีไรชิบหายทุกทีโอ้ยท้อเลยนะครับทุกคนซึ่งไอ้ของใหม่เนี่ยในตู้เนี้ยผมมีหมดแล้วยกเว้นไอ้2ชิ้นเนี้ยนะครับทุกคนไอวอลและก็ท่าทางใหม่นะครับผมแต่ว่าท่าทางใหม่เท่มากดูดิมันเป็นท่าแบบนั่งบัลลังก์แบบบนเงื้อมือของปีศาจอะไรเงี้ยโอ้โหอย่างจ้ามาบอกเลยมาทุกคนเรามาเริ่มสุ่มเลยดีกว่าก็เอาของโง่ๆออกไปเนาะ2ชิ้นเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอันนี้นะครับผมอ่ะเอาออกไปเลยสุ่มครั้งแรก9เพชรถ้าได้ครั้งแรกผมจะวิ่งแก้ผ้าผมจะวิ่งทุกคลิปอ่ะวิ่งทุกคลิปอ่ะบอกเลยมึงอย่าอุ้ยเสียวบอกเลยโอ้ยเกือบดีนะมันไม่เข้าครั้งแรกครั้งที่2ก็ดีนะถ้าจะเข้าให้เฮ้ยเดี๋ยว ไอวอลมันออกครั้งที่2เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันมาว่ะทุกคนเดี๋ยวดวงผมมันมาว่ะเฮ้ยมันมา EP นี้มันมาเว้ยเฮ้ยไปทุกคนจัดต่อครับผมจัดต่อครั้งที่3ยังไงดีนะเมื่อกี้กูไม่พนันว่าวิ่งแก้ผ้าโอ้โหไม่งั้นเรียบร้อยไปแล้วนะฮะอาจัดไปทุกคนครั้งที่4ถ้าผมบอกวิ่งแก้ผ้ากูได้วิ่งแล้วนะฮะช็อตเมื่อกี้โอ้โหดูทรงหมดตู้พูดจริงๆนะดูทรงแล้วหมดตู้โอ้โหรถเริ่มท้อแล้วนะครับทุกคนคือไอวอลมันออกครั้งที่2ก็ดีใจได้อยู่หรอกแต่ไอ้ท่าทางมันไม่ออกให้สิโอ้โหเจ็บจี๊ด skin ปืนราคา299เพชรโอ้ยขอร้องเหอะอย่าหมดตู้ได้ไหม GM ถ้าไม่หมดตู้ผมจะวิ่งแก้ผ้าจัดไปนั่นไงขนาดบอกขนาดนี้แล้วมึงยังให้กูหมดตู้ GM โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหแต่อีแค่ท่าโง่ๆแล้วก็ไอวอลโง่ๆเนี่ยนะโอ้โห ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะก็ถือว่าแจ่มอยู่แจ่มอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ท่ามาแล้วนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ท่ากันดีกว่านะครับผมและก็ตอนนี้นะมันมี Booyah Pass แบบโอ้โหเพิ่มช่องท่าทางอีก4ช่องนะครับทุกคนบอกเลยว่าสำหรับสายแบบว่าสายเติมสายปักธงแบบผมเนี่ย มันแบบโอ้โหไม่เติมไม่ได้อะจริงพูดจริงนะผมพูดไม่ถูกว่ะแต่แบบไม่เติมไม่ได้ดูดิมันแบบเพิ่มช่องท่าทางมา4ช่องอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากๆเลยเว้ยทุกคนน้องๆก็น่าจะทราบปัญหาที่พี่ท็อปเป็นอยู่แล้วนะเพราะว่าแบบคือผมเป็นสายแบบว่าทำคอนเทนต์ปักธงอะไรแบบนี้ไงแล้วคือท่าทางอะไรเงี้ยถ้า skin ปืนมันเอาใส่ไปแบบมันได้น้อยอ่ะแบบมันต้องเอาท่าปักธงไปแบบทุกคลิปอะไรเงี้ยและแบบพอมี Booyah Pass แบบนี้เข้ามาโอ้ไม่กอดบอกเลยมันสเต็กเลยแบบปาดสเต็กเลยอ่ะโอ้โหของแท้ไปทุกคนก่อนจะโม้นะครับผมใส่ท่าทางก่อนแล้วกันไหนท่าวะ นี่ไงเอามาแทนท่าหัวใจเลยเอ้ยจัดไปเฟี้ยวๆแล้วก็มันมีอะไรอีกนะเมื่อกี้ ไอวอใช่ไหมไอวอไปทุกคนไอวอมันอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ช่องแต่งตัวใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่สิ อยู่ช่อง skin ปืนนะครับผม แล้วก็นี่ระเบิดแล้วก็ ice wall ปาดเจมเจมบอกเลยว่าเจมเจมครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปดูของที่เราได้มาในเกมดีกว่านะครับผมว่าจะเท่จะฮอตจะฮิตขนาดไหนนะครับทุกคน ice wall นี่น่าจะเท่เอาเรื่องนะผมน่าจะใช้เป็น ice wall แบบประจำเลยแหละนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับซื้อปืนก่อนละกันนะครับทุกคนเฮ้ยผมไม่ซื้อปืนดีกว่านะครับปืนที่ถืออยู่ก็เล่นได้ขออนุญาตซื้อ ice wall ดีกว่านะครับทุกคนแหมเราจะได้รีวิว ice wall ของใหม่ซะหน่อยนะครับผมขออนุญาตนะแอคท่าไปก่อนละกันหนึ่งที เย็ด อย่างเอาอย่างเอาไปทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเจอ
Nope.
หัวโยกหนึ่งแฮะ ยังไง ยังไงพ่อรูปหล่อ วิ่งก่อนละกัน ไปหวันนะน้องหนูไปหวันซะนะ เฮ้ยวงมาว่ะทุกคนวงมา หัวโยกครับผม เหมือนผมจะโดนว่ะ อุ๊ยโอ้โหนั่นไงกูโดนจริงด้วยโอ้โหกระโดดยิงเลยอ่ะน้องสาวคนนี้เฮ้ยเอาว่ะได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะ ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาใหม่นะเมื่อกี้ไม่ได้วางไอวอลปิดด้วย แล้วคือแบบวงมาอย่างไวเลยนะครับ ซื้อปืนอะไรดีพาราฟอลแล้วกันนะครับผม และก็ซื้อหมวกนะครับ ไปทุกคนไปกันต่อขออนุญาตปักธงแอคเพื่อนในทีมหน่อยละกันหนึ่งที แล้วก็นี่ จัดไปทุกคนตึงตึงฮะตึงตึง บอกเลยว่ายังเอามีการเต้นไก่ใส่ด้วยนะบักหนุ่มคนนี้นี่มันชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่อแม็กสายล้มนะฮะ ล้มของแท้นะมึงนี่ โผล่มา เฮ้ย โอ้โหปืนเชี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ โอ้โห ปืนอย่างเอา ปืนอย่างโหดเลยอ่ะ โดนบอกเลยว่าโดน ยังไงยังไงพี่แม็กสายล้ม พี่แม็กเราอย่างตึงนะฮะทุกคน เฮ้ยพี่แม็กเราตึงว่ะ พี่แม็กเก็บไป2นะฮะทุกคนตอนนี้ โอ้โหกูโดนอีกแล้ว พี่แม็กจัดมันพี่แม็กสวยงามพี่แม็กเฮ้ยพี่แม็กเก็บหมดเว้ยทุกคน เดี๋ยวพี่แม็กเราอย่างตึงว่ะเฮ้ยเกมนี้ผมไม่ได้แบกว่ะทุกคน เฮ้ยเกมนี้พี่แม็กแบกว่ะ เฮ้ยนี่แม็กแมสเซนเจอร์ปะเนี่ย เฮ้ยพี่แม็กแมสเซนเจอร์เว้ยทุกคนเฮ้ยพี่แม็กพี่อย่างตึงเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ยืนแอคชิวๆไปนะครับผมแหมได้ Booyah Pass มาใหม่นี่กดท่าไปโอ้โห10กว่าท่าบอกเลยตึงๆ10กว่าท่าตึงๆฮะ ตอนนี้ท่าทางที่ผมใช้ได้ก็ประมาณ12ท่านะทุกคน ไปเซิร์งฝั่งโน้นบ้างดีกว่านะครับ อาจารย์เอ๋พระรูปหล่อ ยังไงเอาเปล่า เอาไหมเฮ้ยมันชุบเพื่อนว่ะ มันชุบเพื่อนไว้เฮ้ย โผล่มาโผล่มาเดี๋ยวพี่เซิร์งเองน้องโผล่มาไม่เป็นไรไม่โผล่เราปักธงแอคไปหนึ่งทีแล้วกัน นั่นไงกูโดนเลยปักธงแอคนี่โดนเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเพื่อนมันมาชาร์จเพื่อนมันมาชาร์จเพื่อนเอ้ยสวยงามสวยงามพี่แม็กเฮ้ยเกมนี้ผมโยนว่ะทุกคนผมโยนว่ะ
Nope.
เฮ้ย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  สวยงาม มันมาชาร์จมันมาชาร์จเพื่อนมันมาชาร์จ ดาวดาวดาวไหมดาวไหม ยังไงเพื่อนพี่แม็กผมขอญาตพันยาก่อนพี่ เฮ้ยทุกคนพี่แม็กผมดาวอ่ะพี่แม็กผมดาวอ่ะทำไงดี พี่แม็กน้องท็อปขอโทษ หัวโยกแฮะ สวัสดีครับพี่แม็ก น้องท็อปมาช่วยแล้วนะพี่ เฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วเอ้ยได้อยู่ ได้อยู่โอ้โหแม่มันมี skill อมตะนะครับผมดีนะมันไม่ซ้ำผมเมื่อกี้ เฮ้ยลนเลยอ่ะเกมนี้ลนเลย เกมนี้เจอตึงเฉย ไม่เป็นไรทุกคนไปผมขออนุญาตซื้อปืนโปรดก่อนละกันนะครับผม MP5 เวล 3นะฮะ ไปทุกคน ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ
Nope.
นี่ กด X ใส่หน้าเพื่อนไปเลยหนึ่งที แล้วก็ปักธงไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆแล้วก็กดปืน8ไปหนึ่งทีอือหือตึงๆบอกเลยตึงๆไปทุกคนช่วยเพื่อนกันดีกว่า เกมนี้พี่แม็กน่าจะได้ MVP นะครับผมแหมพี่แม็ก Messenger ของเราอย่างตึง ดาวครับผมดาวหนึ่ง ตรงไหนมีอีกตรงไหนมีอีก โผล่มาครับน้อง ตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อวงฮิววงฮิว ไปหวานครับผม ซ้ำก่อนแล้วกัน ยังไง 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 สวัสดีครับพี่แม็กพี่แม็กตามน้องท็อปมาพี่ เฮ้ยสวยงามครับผมทีมอย่างตึงบอกได้คำเดียวว่าทีมอย่างตึงฮะ ยังดีนะครับทุกคนเราได้มาเจอกับพี่แม็กแม็กเซนเจอร์นะครับผมแมสเซนเจอร์ดีไม่ใช่แม็กเซนเจอร์ พี่แม็กแมสเซนเจอร์นะฮะ ถือว่าเราแบบว่าดวงดีนะเนี่ยได้มาแบบเล่นกับพี่แม็กอะไรอย่างงี้นะฮะ ถือว่าแจ่มอยู่นะครับนี่พี่แม็กพี่แม็กแมสเซนเจอร์นะฮะ โอ้โหนี่ปักธงไปอีกหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็กด X หน่อยไอ้นี่ก็ให้หัวใจจังเลยให้หัวใจแบบรัวๆเลยนะครับผมท่าใหม่อย่างเท่อะบอกเลย ตึงๆให้ทุกคนตึงๆบอกได้คำเดียวว่าตึงๆไปทุกคนเราไปเซิร์ฟหัวฝั่งนู้นกันดีกว่า พี่แม็กจัดมาดิพี่ โผล่มาครับผมโผล่มาเฮ้ยยังไงโดนหรือเปล่า อาจารย์เอ๋ตัวเองสวัสดีครับ สวัสดีครับ มันอยู่ไหนวะ แล้วคือแบบไอวอลนี่เพิ่งจะได้ตั้งลูกแรกนะเนี่ย ในเกมก็สวยดีนะ เอามันอยู่ไหนอะ ผมมองไม่เห็นตัวมันอะแต่ว่าไอวอลในเกมนี่สวยมากเลยนะ ดาวครับผมลาดเลย อุ๊ย สวยงาม ชุบหน่อยครับพี่แม็กพี่แม็กชุบน้องหน่อยพี่แม็กพี่แม็กมาชุบน้องก่อนพี่แม็ก สวยงามครับเอ้าพี่แม็กพี่แม็ก กูไม่เรียกพี่แล้วกูเรียกไอ้แม็กแล้วทีเนี้ย มันเกรียนผมแน่เลยทุกคนพี่แม็กเนี่ย หัวโยกแฮะ ของแท้บอกเลยเฮ้ยเรามาเจอทีมตึงอ่ะ เจอทีมตึงมันก็จะชิวๆหน่อยนะครับทุกคน
Nope.
เฮ้ยได้เรื่องบอกเลยว่าทีมนี้ได้เรื่องนะครับผมพี่แม็กแมสเซนเจอร์นะเฮ้ยเดี๋ยวนะน้องท็อปได้ MVP ไว้เฮ้ย เฮ้ยน้องท็อปได้ MVP ไว้เฮ้ย ได้อยู่นะฮะ8 kill นะครับทุกคนโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมหนึ่งดีกว่านะครับผมเกมเมื่อกี้ไม่ค่อยได้รีวิวอะไรสักเท่าไหร่นะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมที่2นะครับก็ซื้อปืนดีไหมหรือว่าซื้อ ice wall ดี ซื้อ ice wall ดีกว่านะครับผมเฮ้ยผมไม่ซื้อ ice wall ดีกว่าซื้อปืนดีกว่านะครับแล้วก็ ice wall ผมขออนุญาตใช้อันนี้เนาะ อ้าวชิบหายละ ซื้อไม่ได้นะฮะทุกคนไปทุกคนช่างมาแล้วกันนะครับผม ตอนแรกนึกว่า ice wall มันจะฟรีเนาะในร้านค้าอันเนี้ย มันไม่ฟรีนะครับทุกคน ขออนุญาตไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน สวัสดีครับเพื่อนเฮ้ยเคียวเคียว
Nope.
ไปหวันหนึ่งฮะ สวยงามเฮ้ยทีมตึงทีมตึงเราเจอทีมตึงอีกแล้ว เฮ้ยเราเจอทีมตึงอีกแล้วนะครับทุกคนเกมนี้ เฮ้ยแต่น้องสาวคนนี้ก็แจ่มเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยน้องสาวเขาแจ่มอยู่นะพูดจริงนะเนี่ยน้องสาวเขาแจ่มเลยแหละนะฮะทุกคนสเต็กเลยอ่ะชื่ออะไรไอ้หนุ่มโคกโอ้ย แจ่มแจ่มให้แจ่มแจ่มขออนุญาตนั่งแอคหน่อยแล้วกัน นั่งแอคฮะ นั่งแอคชิวๆบอกเลยของแท้ ไปน้องสาววิ่งฮะวิ่งฮะ Let's go let's go ผมชอบ skin MP5 กระบอกนี้มากเลยนะ มันเฟี้ยวอ่ะกระบอกเนี้ย เรียกได้ว่าดีสุดในเกมเลยก็ว่าได้นะฮะทุกคน ผมรอตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อ้าวชิบหายแล้วมันมาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยมันมาจากไหนวะ ผมไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวก่อนมันวิ่งมาตอนไหนวะ ทำไมผมไม่เห็นผมงง สวยงามครับทีมสวยงามครับทีม ทีมเราทำดีมากตอนนี้ หมดตี้หมดตี้เฮ้ยยังเหลือตัวสวยงามเฮ้ยเดี๋ยวนะผมยังสงสัยไม่หายไอ้ตัวที่ยิงผมมันขึ้นมาจากไหนวะ งงจริงบอกเลยว่างงจริงงงแบบงงเลยอ่ะ มึงมาจากไหนวะมึงมาจากบ้านไหนเนี่ยไอ้นม โอ้โห เฮ้ยทุกคนผมขออนุญาตซื้อของในตู้นี้ก่อนแล้วกันเซวอนะ2ลูก แจ๋วเลยไปทุกคน let's go ซื้อเห็ดเวล4ก่อนละกัน ของแท้บอกเลยของแท้เฮ้ยคาตานะคาตานะ ไปทุกคนเอาใหม่ครับผมเกมนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบกเพื่อนหน่อยละกัน เกมที่แล้วนะเพื่อนแบกนะ เกมนี้โอ้โหคือผมต้องเอาจริงแล้วแหละ
Nope.
ยังไงพ่อหนุ่ม เพื่อนจัดหน่อยเพื่อนจัดหน่อย สวยงามฮะ โอ้โหยิงไม่ได้ว่ะ เชี่ยชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้ว ยังไง1 1 2 1 1 1โอ้โหหมดตี้ฮะ
Nope.
โอ้โหไม่น่ามาบวกกันด้านในเลยนะครับเกมนี้เฮ้ยถือว่าตึงอยู่เกมนี้ตึงอยู่ เกมนี้รู้สึกว่ามันจะแบบว่าตึงมือสำหรับผมนิดนึงเพราะว่าโอ้โหมีแต่ด่านที่แคบๆนะครับ ไป let's go เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ ขออนุญาตแอคท่าหน่อยแอคท่าหน่อย แล้วก็ขออนุญาตซื้ออะไรดีไม่มีอะไรให้ซื้อเลยนะครับไอ้วอลก็ซื้อหมดแล้ว เฮ้อท้อ ไปกันต่อยาวๆฮะ โอ้โหโดนลัด โดนลัดไม่พอตายด้วยกูชีวิต เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ใส่ค่อยแน่ใส่ค่อยแน่ มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่ช่วยนะรู้สึกว่าผมน่าจะกากเกินไปสำหรับทีมนี้
Nope.
โอ้โหหมดตี้ฮะทีมเราตึงว่ะเฮ้ยทีมเราตึงนะทุกคนเกมนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะ ยังไง ยังไง ยังไงเพื่อน เฮ้ยไอ้หนุ่ม มันอยู่ด้านหลัง เฮ้ย เฮ้ย
ปัง
ทีมนู้นมันก็เอาเรื่องเกินไปเปล่าเดี๋ยวนะทีมนู้นมันก็สุดอยู่นะ เฮ้ย2-2ว่ะเกมนี้2-2ว่ะ เอาไงดี ผมต้องซื้อปืนที่แบบว่ามันสามารถยิงแบบยิงไกลๆได้อะสกาอะไรเงี้ยไหม สกาดีกว่านะครับอ่ะสกาเวล3เลยขออนุญาตยืนยิงไกลๆเลยชิวๆนะฮะ ไปทุกคน วิ่งฮะวิ่งฮะ เกมนี้ขออนุญาตเล่นแบบว่าจริงจังนิดนึงนะครับทุกคนสงสารเพื่อนนะครับผม เหมือนผมมาแจกเลยนะฮะตอนนี้ผมตายไปเท่าไหร่อ่ะตายไป3เลยนะครับ ไปครับผมวิ่ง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  เฮ้ยทีมเราเริ่มมาแล้วว่ะทีมเราเริ่มมานะครับผมเกมนี้ เจ็บนะฮะเจ็บนะฮะบอกได้คำเดียวว่าเจ็บนะฮะ เฮ้ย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  ยังไงนายจะยิงเพื่อนเราเหรอ ชิบหายแล้วนะครับทุกคน ดาวฮะ ยังไง ตัวนี้ยังไง อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ้าวตายเฉย ยังไงนี่ยังไงนี่ มันยืนชุบกันนี่ว่าเมื่อกี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าชนะอยู่เนาะ และก็รอบนี้นะซื้อไอ้วอล และก็หมวก2นะครับผม ไปทุกคนวิ่งครับวิ่งครับ ขออนุญาตแบบเล่นแบบจริงจังนิดนึงนะครับทุกคน ปกติผมไม่ค่อยเล่นแบบว่า ขึมๆแบบนี้นะแต่อันนี้คือแบบว่าไม่อยากให้เพื่อนด่านะ ผมไม่เปิดหูด้วยแหละถ้าเปิดหูนี่น่าจะโดนด่าอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวไว้ EP หน้านะเดี๋ยวค่อยเปิดหูแล้วกันนะครับทุกคน ไปหวานครับผม ไปหวานครับผม ยังไงไอตัวสุดท้ายไอตัวสุดท้ายมันยังไง ไปหวานฮะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนจ๊ะ
Nope.
ของแท้ บอกเลยว่าของแท้ แล้วคือแบบผมมาสุดด้วยไงเกมท้ายๆเนี่ยผมมาสุดนะฮะบอกเลย โอ้โหแม่น้องอะไรเนี่ยน้องสาวชื่ออะไรเนี่ยได้ MVP เกมสุดท้ายผมไม่ได้ MVP นะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะโคบี้แฟนโอ๊กโอ้โหอย่างตึงนะฮะทุกคนก็เก็บไป6 kill เนาะแล้วคือแบบติดอันดับประเทศอะอย่างตึงนะครับทุกคนทีมเราโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้กันละกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับก็นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ปิดไปด้วยแบบว่าสกอร์ตึงๆเลยเกมแรก8 kill เกม2ก็5 kill เนาะก็13 kill สวยๆเลยนะครับผมโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับ EP นี้นะครับพี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็สำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็สำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว